ทวนเมื่อวานนี้งานอะไรเอ่ย งานอะไรเอ่ย Royal Flower ราชพฤกษ์ สองพันสิบเอ็ด อ่าเพราะเขาเขามีข้ามปีเลยนะคะ ให้ดูภาพต่อ อ้าว ดูอันนี้คือดีฟ้า อ่าดูมัสคอตของเขาค่ะ มัสคอตปีนี้มีอะไรบ้าง น้องคูณ อ่าตัวนี้ ตัวนี้ใครคะ อ่าตัวมัสคอตเขาน่ารักมากเลย แต่ว่าแต่ว่าราคาสูงไปนิดนึง ถ้าทำไมคะเขาปรับราคาค่ามัสคอตลงอีกสักนิดนึงเด็กๆจะได้ทำไมคะ ซื้อได้เยอะมากเลยตอนนี้ราคามันสูงไปนิดนึงคุณครูว่านะคะ ราคามันสูงอ่าตัวตัวเล็กตัวเล็กก็ไม่เล็กมากเงี้ยตัวเล็กสองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ตัวกลางมาหน่อยสามร้อยเก้าสิบเก้าอย่างเงี้ยคุณครูว่าทำไมคะ ราคามันทำไมมันสูงเนาะเราอยากได้คุณครูอยากได้ครูซื้อมาตัวเดียวเอง สามร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อไออุ่น <laughs> เพราะว่าดูแล้วไออุ่นทำไมคะมีแว่นตาด้วยนะคะตัวหนึ่งซื้อหลายตัวไม่ได้แพง นะคะแล้วทำไมคะพวงกุญแจก็แพง เริ่มตั้งแต่เริ่มราคาห้าสิบบาทอย่างเงี้ย ปีสี่เก้าไม่แพงปีสี่เก้าไม่แพงปีนี้ราคาจะค่อนข้างสูง แต่ว่าของดีไหมของดีแต่ว่าราคาสูงทำไมคะเราก็ไม่มีอะไร ไม่มีเงินซื้อเนาะอยากจะซื้อมาฝากเด็กๆก็ซื้อไม่ไหวแพงใช่ไหมคะโอ้ราคาสูง พอเด็กๆไปเองเด็กๆก็ทำไมอยากได้ไออุ่นตัวหนึ่งสี่ร้อยอย่างเงี้ย ไม่ไหว ใช่ไหมคะเกิดเกิดแม่มีลูกสี่คน เกิดแม่มีลูกสี่คนตัวละสี่ร้อยเป็นเท่าไหร่แล้วคะ พันสี่พันหกใช่ไหมคะสี่สี่สิบหกพันกว่าบาท ถ้าก็ลดราคาลงมาสักเหลือเท่าไหร่คะเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ย เราก็ยังได้ซื้อเยอะใช่ไหมคะ เออเห็นไหมเด็กๆเด็กๆบอกอยู่นะคะเผื่อว่าทำไมคะเดี๋ยวทางเชียงใหม่เขาเห็นเขาจะบอกว่าเออจริงสิเนอะเด็กๆซื้อไม่ได้ลดราคาให้เราเราจะได้ไปซื้อใช่ไหมคะ อ่าแต่ของเขาดี แต่ราคาสูงไปนิดนึงอ่าต่อไปค่ะ อ้าวเมื่อวานเราเรียนแล้ว สาม อาร์ เอส มีอะไรบ้างเอ่ย สาม อาร์ เอส เรียนอะไรเอ่ยอันแรก Reduce Reuse อ่าเอาใหม่เรียนอะไรบ้าง Reduce reuse recycle reduce reuse recycle reduce คืออะไร reduce คืออะไร ฮะ อ่าลดการใช้ reuse ล่ะ อ่าใช้ซ้ำ recycle ล่ะ อ่านำกลับมาใช้ใหม่นำกลับมาใช้ใหม่หรือเอามาทำใหม่ใช้ใหม่ก็ได้ทำใหม่ก็ได้นะคะบางอันเราก็ใช้ใหม่บางอันเราก็ทำใหม่นะคะอ่าแล้วเมื่อวานเราติดค้าง สาม จี สาม จี เอส อ่า สาม จี เอส มีอะไรคะ Generation Garden Gratitude นะคะแต่เดี๋ยวเราค่อยจดกันนะคะอ่า Generation เขาก็บอกว่าสร้างจิตสำนึก ให้มนุษยชาติรุ่นต่อ รุ่นต่อรุ่นเช่นของหนูหนูก็ปลูกฝังให้ทำไมคะ คุณครูก็ปลูกฝังให้รุ่นหนูหนูก็ไปปลูกฝังให้รุ่นรุ่นลูกรุ่นลูกก็ปลูกฝังการอนุรักษ์ธรรมชาติให้กับรุ่นหลานไปนะคะต่อไปการ์เด้นก็คืออนุรักษ์ต้นไม้แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆบนโลก กินิจุก็คือปลูกฝังทัศนคติ สีเขียวก็คือให้โลกมีสีอะไรคะมีสีเขียวนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูกันดีกว่า ว่า อ่า Local wisdom วันนี้คุณครูให้หนูดูอะไรบ้างเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ อ้าวอันแรกคือไทยไทยซินออตอมครูกับไทยซิน ไทยซิน ไทยซินก็คือผ้าไหม ผ้าไหมนั่นเองอันนี้ก็เป็นอะไรคะ ภูมิปัญญา Local wisdom ภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาไทยที่ทำด้วยอะไรคะอันนี้ handmade handmade ก็คือทำด้วย มือ hand มือ handmade ก็คือทำด้วยมือไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะคะไทยสิ่งผ้าไหมของไทยนั่นเองเป็นขึ้นชื่อมากไปขายต่างประเทศทำไมคะ อ๋อต่างประเทศฝรั่งนิยมมากเลยนะคะแต่คนไทยยังไม่ค่อยทำไมคะ ไม่ค่อยนิยมเท่าที่ควรนะคะ อ่าต่อไปค่ะอีกตัวหนึ่งอยากให้เด็กเห็นเห็นไหมคะเคยเห็นไหมถ้วยแบบนี้ ไม่เคยเลย ถ้วยแบบนี้เราเรียกว่าเบญจรงค์เคยได้ยินชื่อไหม อ่าออกเสียงตามครูค่ะเบญจรงค์ เคยได้ยินไหมเบญจรงค์มีหลายอย่างเลยอ้าวเยอะแยะมากเลยอันนี้ก็เป็นอะไรคะ handmade ทำด้วยมือเหมือนกันที่เขาแกะสลักตรงนี้ค่ะลูกลวดลายตรงนี้ใช้มือทำนะคะลูกเนี่ย สวยมากนะคะอันนี้เราเรียกว่าเครื่องเบญจรงค์มีทุกอย่างเลยพวก แก้วน้ำก็มี อะไรตาอะไรเต็มเลยไม่ใช่มีแค่นี้นะคะอ่า ต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดู อันนี้ค่ะ fruit wine fruit wine fruit wine ก็คือไวน์ผลไม้ไวน์ผลไม้ก็ที่เอาองุ่นเอาองุ่นมาทำเป็นไวน์หรือเอาสับปะรดที่บ้านเราก็ทำไมคะสับปะรดเยอะเขาก็ทำอะไรคะ ไวน์สับปะรดอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญา ภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกบางอันเขาก็ทำไวน์สตรอเบอรี่ช่วงนี้สตรอเบอรี่เยอะบางทีลูกที่มันทำไมคะมันเก็บไม่ทันหรือว่ามันขายไม่ทันหรืออะไรเงี้ยหรือที่ว่าเรากินไม่ทันเขาก็เอาไปหมักทำเป็นไวน์สตรอเบอรี่ก็ได้บางที่เห็นไหมคะ อ่าอีกอันหนึ่งที่อยากให้ดูค่ะ อ่าอันนี้เคยเห็นไหมเคยเห็นผ้าอันนี้ไหมคะ อ่าอันนี้เราเรียกว่าผ้าบาติกเคยได้ยินไหม อ่าบาติกของเรามีที่เขาอะไร เขาเต่าเขาทำเขาเต่าจะทำผ้าบาติกเขาเรียกว่า batik clothing batik clothing ก็คือเป็นผ้าบาติกที่เขาทำแล้วก็ ทำลายเอาเองแล้วก็คิดลายเอาเองนะคะแต่ละที่ก็มีที่ต่างๆก็มีแต่ว่าลายลายจะไม่เหมือนกันอย่างที่เขาเต่าก็จะเป็นลายเหมือนกับลายปลาลายทะเลอะไรเงี้ยลายเกี่ยวกับทะเลถ้าเป็นที่จังหวัดที่เขามีภูเขามีต้นไม้เขาก็จะทำเป็นลายภูเขาลายต้นไม้อันนี้ก็เป็นทำไมคะ handmade เหมือนกันทำด้วยอะไรคะ ทำด้วยมือยังมีเยอะแยะเลยอาจจะตุ๊กตาตุ๊กตาแกะสลักหรือพวกกระเป๋าว่านว่านลิเภาอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นพวกอะไรคะ Local wisdom หรือพวกเป็นเกี่ยวกับอะไร การละเล่นต่างๆที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนั้นก็ใช้อ้าวเรารู้กันแค่นี้พอนะคะ ตอนนี้เราเอาสมุดขึ้นมาก่อนเรามาจดสาม สาม จี เอ็กซ์ ก่อนลูก อ่า สาม จี เอ็กซ์ จดเอาไว้ก่อน ค่ะ อ่าเราจดอันนี้ก่อนสามตัวก่อนค่ะเขียน สาม จี เอส ก่อนแล้วก็ Generation Garden Genius ฮะ เมื่อวานต่อเลยค่ะลูกต่อเลยใครเขียนวันที่แล้วก็เขียนทำต่อเลยได้ค่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะมีทดสอบสิบข้อ อ่าจดอันนี้ไว้ก่อนนะลูกจดอันนี้ไว้ก่อน เราจะได้รู้ว่า สาม จี เอส มาจากอะไรบ้าง ถ้าเสร็จแล้วขีดเส้นใต้เลยวันนี้ยังไม่ต้องเขียนภาษาไทยค่ะมันยาว อ่า มันยาว generation ก็คือรุ่นต่อรุ่นส่งต่อรุ่นต่อรุ่น นะที่เราจะได้ยินว่า generation นะคะ อ่าจดสามคำนี้ไปก่อน เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ค่ะลูก อ่าเดี๋ยวใครเสร็จแล้วให้เต้นเต้นรอเพื่อนจะได้รู้ว่าเอ๊ะใครเสร็จแล้ว ใครยังไม่เสร็จเขียนให้สวยนะเขียนให้สวย ห้องสามเขียนให้ครบนะคะลูกห้องสามเขียนให้เสร็จให้ครบ แล้วตีเส้นให้เรียบร้อย ช่วงนี้จะห่วงช่อง ห่วงห้องสามนะเพราะว่าห้องสามเริ่มจะทำงานทำไมอีกแล้ว ไม่เรียบร้อยอีกแล้วนะห้องสามนะคะช่วงที่แล้วทำงานเรียบร้อยดี
เพลง Big and Small
อ่าใครเสร็จให้เต้นจะได้รู้ว่าใครเสร็จแล้ว ถ้าใครเสร็จแล้วนะเขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบไปด้วย
Elephants, why are they so big?
เดี๋ยวเราจะมีทดสอบสิบ ข้อ
Chickens, why are they so small? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me?
เอาละค่ะ คุณครูจะไปข้อที่หนึ่งเลยนะคะเพราะดูแล้วส่วนมากเสร็จแล้ว ไปยังเอ่ยไปยัง อ่าไว้นิดนึงไว้นิดนึง อ่าเสร็จแล้วนะ อ้าวดูก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยทำเพราะว่าคราวที่แล้วคุณครูให้ทำบางคน ดูนะคะบางคน